สวัสดีครับ เต้ยนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตเลยนะครับ พาทุกคนมาที่ห้องอาหารซุยเซียนนะครับ เป็นกิจกรรมกินเสริมมงคลกับ The First Ultimate Big Fan by Krungthai-AXA ประกันชีวิตนะครับ ตามผมเข้ามาข้างในได้เลยครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ลูกค้ากรุงไทยแอกซ่าทุกท่านนะคะ วันนี้อ้อเป็นตัวแทนบริษัทมาต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมดีๆที่เราร่วมกับรายการ The First Ultimate นะคะ กิจกรรมกินเสริมมงคลต้อนรับตรุษจีนในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมีโอกาสได้รับประทานอาหารอร่อยนะคะ อาหารจีนที่เป็นอาหารเมนูเสริมมงคล เมนูพิเศษของภัตตาคารซุยเซียนของโรงแรมแลนด์มาร์ครวมทั้งได้รับความรู้ดีๆนะคะ อะไรที่ทานแล้วทำให้ชีวิตเราเฮงจากผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์จีนนะคะ อาจารย์จิตราก่อนันทเกียรติด้วย
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแรกของปี เราก็เลยอยากจะเสริมดวงเสริมเฮงให้กับทุกท่าน โดยเราคัดสรรกิจกรรมดีๆมาให้ อีกอย่างหนึงนะครับ ในปีนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมใหญ่ๆอีกหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับยังไงจะฝาก big fan ของทาง Krungthai-AXA ด้วยแล้วก็ big fan ของทาง The First Ultimate ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วก็รับเสริมดวงเสริมเฮงกลับบ้านทุกคนครับ
ตรุษจีนคือช่วงเทศกาลที่ต้องการ build up ทุกอย่างให้มีความเป็นสิริมงคล หยุยซางเป็นเมนูมงคล เคล็ดลับของการกินหยุยซาง อยู่ที่การช่วยกันพุ้ย สูงสูงนี่เยอะขนาด โอ้โห เงินทองกระเด็นเลยเห็นไหม ยอดวิวยอดวิว สูงสูง เป่าฮื้อหน้าตาเหมือนก้อนทองไหมกินแล้วได้เงินได้ทองไหมวิธีกินเงินทองก้อนทั้งโชค อย่าหั่นอย่าแบ่ง
ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทนิดนึงนะคะ ที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ Ultimate Growth ค่ะ เป็นประกันออมทรัพย์นะคะ ที่ลูกค้าทุกท่านสามารถซื้อไว้ได้ หรือซื้อประกันนะคะ ให้เป็นอั่งเปากับลูกหลานเราก็ได้ Ultimate Growth เป็นผลิตภัณฑ์ออมทรัพย์ที่มีเงินปันผลให้ทุกปีนะคะ
ขอบคุณนะครับทั้ง Krungthai-AXA แล้วก็รายการThe Ultimate นะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทำให้พวกเราได้มาร่วมทานอาหารเป็นมงคลกับชีวิตในตรุษจีนนี้ด้วยนะครับ
อร่อยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ Krungthai-AXA นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ เสริมสิริมงคลต้อนรับตรุษจีนนะคะ
ได้ความอร่อยอิ่มท้องได้ข้อมูลดีๆ จากอาจารย์จิตราเป็นประโยชน์มากครับ
ปีใหม่ของจีนนี้เราจะได้happy happy เฮงเฮงกันตลอดไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ กินเสริมมงคลของพวกเราในวันนี้นะครับ ส่วนเมนูที่เต้ยชอบก็คือเป่าฮื้อซอสน้ำแดงครับ และที่สำคัญต้องมากินที่ห้องอาหารซุยเซียนเท่านั้นนะครับอ้อที่สำคัญถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ แล้วยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Krungthai-AXA ประกันชีวิตนะครับ รวมถึงทาง The First Ultimate เที่ยวสุดโลกด้วยละกันนะครับ สัญญาเลยนะครับว่าครั้งหน้านะครับก็จะพาไปที่ทำกิจกรรมที่สนุกแบบนี้อีกแน่นอน สุดท้ายนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมของพวกเราอย่าลืมติดตามข่าวสารได้ด้วยแล้วกันนะครับ